น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊ว เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวย มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตี แอด ไอ ดี ไลน์มาค่ะ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ พักยก ยี่สิบสี่ ระบบออโต้เล่นง่าย ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ เวทีมวยรังสิตถ่ายทอดสดทางช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคะ คู่ที่หนึ่ง อัปเดตล่าสุดเพชรวังหินก๋วยบางคอแหลมเจอกับเพชรชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ และคู่สอง เสือสองเลลาวัยมวยไทยเจอกับวันเฮงก๋วยบางคอแหลมนะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ และคู่สามนะคะ แหวนเพชรอึ่งอุบลเจอกับเพชรบ้านดุงทรายมูลสนุกเกอร์ขับ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อให้กัน หนึ่ง ปอนด์นะคะ เพชรบ้านดุงได้เปรียบ หนึ่ง ปอนด์ และคู่เอกนะคะ เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลเจอกับน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยนะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ค่ะ
คู่ที่หนึ่งนะคะเป็นมวยเด็กนะคะเพชรวังหินก๋วยบางคอแหลมเจอกับเพชรชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะคะคู่นี้พิกัดชกร้อย ปอนด์นะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ สิบห้า ปีนะ ความพร้อมห่างเวทีอยู่ หนึ่ง เดือน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ส่วนสูงวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะ ก็ถือว่าไม่เตี้ยนะคะ ตามข้อมูลนะ ในรูปภาพเหมือนเป็นเด็กเลยนะ ก็เป็นมวยมาจากเพชรบูรณ์ การผ่านมวยกว่า ยี่สิบสอง ครั้ง เป็นมวยฝีมือนะคะ ก็หลากหลายเข้าเดินได้ถอยเป็นนะ ก็ซ้อมที่ปอพีนภัสนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กิโลเวท ที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ไม่เกิน เก้าสิบ ปอนด์วันนี้ เพิ่มเวทมาชกนิดหน่อยนะ ร้อย ปอนด์นะ ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะ สูงยาวขาแหลมแทงเจ็บนะคะ ก็หลากหลาย มาย้อนฟอร์มสามฟอร์มล่าสุดของ เพชรวังหินนะคะ ก็เคยชนะคะแนนเจ้าปาดังวีระนาถยิมนะ ที่ศึกมวยไทยดาวรุ่ง สามสิบหกจุดห้า กิโลเมื่อเดือน สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มาเดือน สิบสอง สามสิบแปดจุดห้า กิโลนะมาแพ้คะแนนเพชรเอก เพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมนะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สอง แล้วก็ล่าสุดนะเมื่อเดือนสองนะ สามสิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็มาชนะคะแนนเจ้าปาดังวีระนาถยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองนะคะ ก็วันนี้ คู่ต่อสู้น่าจะเป็นมวยรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ มุมน้ำเงินนะเพชรชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะก็เป็นนักชกรุ่นน้องอายุ สิบสาม ปีนะคะส่วนสูงวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน รูปร่างช่วงชกเท่ากันนะ เป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวยดีกว่านะ สี่สิบ ครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่อั๋นสุขุมวิทน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเวทที่น้องชกเก่ง แปดสิบสาม ไม่เกิน แปดสิบแปด ปอนด์นะ ก็ไล่เลี่ยกันนะ เพิ่มเวทมาชกนะคะ ก็ฝาแฝดพี่เพชรสายทานนะคะ สไตล์การชกเป็นมวยเข่านะคะ ครบเครื่อง ก็กล้าแลกกล้าสวนนะ ดุดันนะ ก็ มีวินาทีทองนะ เท่าที่จำได้เป็นมวยเด็กกำลังเริ่มโตเป็นหนุ่มนะ แต่ในรูปภาพดูเหมือนยังเด็กอยู่เลยนะคะ มาย้อนฟอร์มค่ะ สามฟอร์มล่าสุดของน้อง ก็มีในข้อมูลสองไฟต์นะคะ ก็ไฟต์ล่าสุดเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะ ก็มาชนะน็อกยกสี่เพชรพันหมื่นล้านใต้เพชรบุรีนะ ที่ศึกมวยไทยดาวรุ่งนะ วันนั้นชกสามสิบห้ากิโลนะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนรณสิทธิ์เอเมืองอุบลนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ บวกพอหลักบุญนะเมื่อเดือนสองปีหกแปดฟอร์มสองไฟต์ชนะรวดและดูเก๋าเกมนะ คู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ รูปร่างช่วงชกน่าจะไม่ตัวเล็กนะรูปเหมือนเด็กเฉยๆนะ สูงร้อยหกสิบก็ถือว่าไม่เตี้ยไม่ไม่เตี้ยไม่สูงนะคะ ก็ดูจากฟอร์มการชกนะคะ ก็น่าจะครบเครื่องนะคะ ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ มวยเด็กก็เลือกหนูก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ ฟอร์มการชกของเขานะ ดูดีกว่านะสี่สิบครั้งนะ ผ่านมวยมาเยอะกว่านะ ฟันธงค่ะ คู่ที่สองนะคะ เสือสองเลราวัยมวยไทยเจอกับวันเฮงก๋วยบางคอแหลม คู่นี้พิกัดชกร้อยหนึ่งปอนด์นะคะ มุมแดงนะก็เป็นเสือสองเลนะคะ มาย้อนประวัติสักนิดนะห่างเวทีอยู่ ยี่สิบเจ็ด วันนะ เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปีนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะ ก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะ อ่านชื่อเรารู้จักก็แปลว่า ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปี ส่วนสูงวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน เป็นมวยจากทางใต้สงขลานะ การผ่านมวยกว่า สามสิบเก้า ครั้ง เป็นมวยเข่าอาชีพนะ ซ้อมที่ราวัยมวยไทยจังหวัดพังงา น้ำหนักไปปล่อยของน้องอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโล สไตล์การชกก็เป็นมวยรูปร่างช่วงชกสูงยาวเข่าดีนะ วงในดีนะ แทงเข่ายัดไส้แรงไล่แขนมีเตะตั้งขวางคาตั้งรับจับทางดีนะคะ ก็มีหมัด ออกสวนนะคะ ก็ตามเชิงตามรูปภาพที่หนูเอามาให้ดูเลยนะ หนูก็ภาษามวยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็เป็นมวยที่เตะตั้งขวางคาดีวงในไล่แขน แทงยัดไส้แรงดี หุ่นดีอ่ะ ก็ถือว่าเป็นมวยโตมาก็น่าจะเป็นมวยแถวหน้าคนหนึ่งนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ ก็เคย ชนะน็อกยกสองเพชรพงศธรทรายมูลสนุกเกอร์ที่มวยมันสนั่นเมืองวันนั้นชกร้อยวันนั้นชกสี่สิบสองจุดห้ากิโลนะคะ แล้วก็มาชกสี่สิบสามกิโลนะ มาชนะคะแนนทานศิลาเพชรภูผานะคะ ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดเดือนสองร้อยห้าปอนด์นะมาเสมอกับวันเฮงกวยบางคอแหลมนะคู่นี้เคยเสมอกันมานะวันนี้ก็ มาแก้มือกันนะคะจะออกใครก็ตามข้อมูลฟังไปตามข้อมูลก็นึกภาพเอาเลยนะ มันออกได้ทั้งสองถ้าเสมอมานะคะ มาย้อนประวัติมุมน้ำเงินนะวันเฮงก๋วยบางคอแหลมวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะคะก็ห่างเวทีเท่ากันนะยี่สิบเจ็ดวันเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปี ส่วนสูงน่าจะสูงกว่านะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นมวยจากอุบลนะเจอกับมวยใต้นะคะการผ่านมวยดีกว่ากว่าห้าสิบหกครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะเจอกับมวยเข่าอาชีพ แล้วรูปร่างสูงยาวหุ่นดีนะคะซ้อมที่เกียรติชูไทยจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักไปปล่อยสี่สิบเก้ากิโลเวทที่ชกเก่งร้อยหนึ่งไม่เกินร้อยแปดปอนด์นะก็เป็นเวทของเขานะคะ ก็มุมแดงเขาเพิ่มจากเวทเล็กขึ้นมาเจอใหญ่ใช่ไหมนี่เขาชกอยู่ปกติอยู่แล้วร้อยหนึ่งไม่เกินร้อยแปดปอนด์อยู่ราวๆนี้นะถือว่าเป็นน้ำหนักของเขานะคะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องหนักแรงทุกลูกนะครบเครื่องเก่าเกมกว่านะคะก็การผ่านมวยดูดีกว่านิดๆนะ เคยเสมอกันมา ก็สามฟอร์มล่าสุดนะคะถ้านับย้อนไป ที่เสมอกันมาไม่นับดีกว่านะงั้นย้อนไปสี่ฟอร์มเลยนะก็คือชนะน็อกยกสามแบ็กกันดาบทิศบางรักที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง สี่สิบสี่จุดห้า กิโลแล้วก็มาชกร้อยปอนด์นะมาแพ้น็อกยกสามให้กับประกายเพชรสดบินลายิมนะที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็ล่าสุดนะเดือนหนึ่งปีสี่ ปีหกแปด สี่สิบห้ากิโลนะคะมา ชนะน็อกยกสองแบ็กกันดาบทิศบางรักนะละและล่าสุดนะมาเสมอกับเสือสองเลลาวัยมวยไทยนะ คู่นี้นะเคยเสมอกันมาแล้วแต่นะหนูมองว่าเจ้าวันเฮงนะเขาเจอเบอร์มวยดีๆมาเจอแบบเจ้าตำนานสยาม แพ้ตำนานสยามมาแพ้แบ็กกันมาคู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะเก๋ากว่านิดๆก็ดูจากรูปภาพช่วงชกนะดูเป็นหนุ่มดูรูปร่างช่วงชกดีหน้าตาดีทั้งคู่นะก็เลือกเอาเลยนะจะเอาเข่าในเหนียวหนึบหนับหรือเอาศอกคมอันตรายนะหนูก็ชอบที่วันเฮงก็ดูเขาหนาเขาแน่นกว่าดูเป็นหนุ่มกว่านะคะก็ฟันธงค่ะ คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะมีการต่อให้กันหนึ่งปอนด์แหวนเพชรต่อให้เพชรบ้านดุงหนึ่งปอนด์นะคะหนึ่งร้อยสิบแปดกับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะมาทวนประวัติมุมแดงนะแหวนเพชร อึ่งอุบลนะคะก็เป็นนักชกอายุสิบเก้าปีเจอกับมวยรุ่นน้องสิบแปดปีนะส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันห้าเซนนะมุมแดงเตี้ยกว่านะแหวนเพชรเตี้ยกว่าวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนส่วนมุมแดงนะคะเพชรบ้านดุงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะเป็นมวยอุบลมาเจอกับมวยอุดรนะคะการผ่านมวย เจ้าแหวนเพชรนะคะดูดีกว่านะห้าสิบครั้งกับสี่สิบครั้งนะสไตล์การชกนะมุมแดงเป็นมวยเข่าอาชีพมวยเดินมวยเปิดครบเครื่องนะเจอกับมวยเข่าอาชีพรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่ากันห้าเซนก็คนหนึ่งซ้อมที่อึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีอีกคนหนึ่งซ้อมที่สายมูลสนุกเกอร์จังหวัดยโสธรนะคะน้ำหนักไปเปิดทั้งคู่นะห้าสิบเจ็ดกิโลนะมุมแดงส่วนน้ำเงินดูน้อยกว่านะห้าสิบห้ากิโลนะก็เวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ส่วนน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะเวทนี้เป็นเวทชกของทั้งคู่นะมุมน้ำเงินได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะคะก็เป็นมวยซ้าย เจอกับมวยเข่าอาชีพนะมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันมีวินาทีทองนะรูปร่างชกบึกบึนหนาหุ่นดีไม่ถือว่าอ้วนไม่ถือว่าขี้เหร่ถือว่าหุ่นดีเลยนะคะก็เตี้ยกว่าห้าเซน คู่ชกร้อยเจ็ดสิบนะเป็นมวยเข่าก็มาตรงตามตำรานะคะทีนี้มาย้อนฟอร์มสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ก่อนตัดสินใจค่ะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะแหวนเพชรนะคะก็เคยแพ้น็อกยกห้ากับดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์นะที่มวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สอง ร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็มาชกร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ต่อคู่ต่อสู้หนึ่งปอนด์นะก็มาแพ้น็อกยกหนึ่งยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลมนะที่มวยมันสนั่นเมืองนะต่อหนึ่งปอนด์มีผลนะวันนั้นนะเมื่อเดือนสิบปีหกเจ็ดแล้วก็ล่าสุดชกทิ้งไว้เมื่อเดือนสองปีหกแปดนะร้อยสิบเก้าปอนด์นะก็มาชนะคะแนนยอดวิชาสทเชษ บ้านคว้าได้นะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะฟอร์มก่อนมาชกก็มี แพ้น็อก ยกสองกับก้าวหน้าแล้วก็มาแพ้คะแนนกับเพชรเสรีฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่วันนี้ต่อ น้ำหนักนะก็ลุ่มๆดอนๆแต่คู่ชกเขามีแต่มวยแถวหน้านะแนวหน้าคู่เอกทั้งนั้นนะคะส่วนน้ำเงินนะเพชรบ้านดุงได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะก็เคยแพ้น็อกยกสี่กับจอมเดช ที่ศึกจิตเมืองนนท์นะ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์แล้วก็มาชก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะ มาชนะน็อกยกสองศรัทธาจิตอาสาบางแก้วล่าสุดนะ มาแพ้คะแนนล้านเก้า เกียรติชัยยุทธนะคะ วันนั้นชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ดูจากคู่ชกนะคะ มุมแดงน่าจะเจอคู่ชกที่แบบว่าล้ำกว่านิดๆนะ และดูจากการยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะ ถ้าเจอพี่บี้บทเบียดบี้เข้าไปนะคะ จะทนหรือเปล่านะคะ เพราะแหวนเพชรเขาก็ครบเครื่องหนักแรงนะ หนูมองว่าวันนี้นะ ต่อหนึ่งปอนด์ไม่เป็นผลนะ ชอบมากๆ ชอบที่แหวนเพชรนะคะ ฟอร์มล่าสุดเขาชกทิ้งไว้ดีนะ หนูก็จำได้นะคะ ถ้าจำได้ก็แปลว่า เก่งในระดับหนึ่งนะ บึกบึนหุ่นดีด้วยหน้าตาดีแล้วออึ่งอุบลนะสวนไม่ได้ค่ะ ฟันธงค่ะ คู่เอกของรายการนะคะ เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลเจอกับน้ำตาเดือดเกียรติใจนะคะ คู่นี้พิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะคะ คู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะ ก็ย้อนฟอร์มไปนะ เขาเคยเจอกันเมื่อเดือนไหนอะ เดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะ ของเจ้า เก่งสยามนะ เพิ่งเป็นเกือบไฟปัจจุบันแต่น้ำตาเดือดผ่านไปจากที่เจอเก่งสยามเขาก็ไปชกอีกที สามสี่ ไฟเลยนะ รายการต่อเนื่องกว่าเยอะเลยนะคะสามไฟล่าสุดของเจ้าเก่งสยามนะ เคยแพ้นิโรธจิตอาสานะที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แล้วก็มาแพ้คะแนนน้ำตาเดือด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์วันนั้นเป็นมวยแทนสู้ได้ดีนะเบียดเสียดสูสีมากๆนะราคาเอาน้ำตาเดือดนะวันนั้นนะแล้วก็ล่าสุดเดือนสองนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์มาชนะน็อกยกสี่มัจจุราชปอพงสว่างได้แบบสวยงามนะดุดันครบเครื่องนะกล้าแลกกล้าสวนนะมัจจุราชนะเป็นมวยฟอร์มดุนะเอาชนะน็อกได้ถือว่าไม่ต้องกลัวใครแล้วนะส่วนน้ำตาเดือดนะในความคิดหนูหนูว่าเขาน่ากลัวนะเขาสูงยาวใหญ่แล้วก็เวลาแทงเข่าแต่ละทีหูขึ้นคอหอยเลยนะคะก็สามฟอร์มล่าสุดของเขาเคย เคยแพ้นิโรธจิตอาสาบางแก้วเหมือนกันนะคะที่มวยมันสนั่นเมืองชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ก็ได้เปรียบหนึ่งปอนด์แต่แพ้นะคะแล้วก็มาชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์กับ ทรงเดชนะมาชนะทรงเดชเพชรนาคาได้ที่มวยมันสนั่นเมืองหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์แล้วก็มาแก้มือกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์น้ำตาเดือดมาแพ้นะให้กับทรงเดชเพชรนาคาในพิกัดใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้มาเจอกับ เจ้าเก่งสยามอีกครั้งนะหนูมองว่าวันนั้นเก่งสยามไม่แพ้แพ้ราคานะขนาดมาแทนนะคะรูปร่างชกเสียเปรียบด้วยนะ ก็มุมแดงเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีเจอกับมวยรุ่นพี่ยี่สิบเอ็ดปีมองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันเจ็ดเซนนะคะ ทำไมน้ำตาเดือดดูสูงปี๊ดเลยก็ไม่รู้นะหนูมองว่าเขาเป็นคนที่น่ากลัวนะเวลาแทงเข่านะวงในเขาน่ากลัวเป็นมวยมาจากกำแพงเพชรการผ่านมวยกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะก็มาชกคู่เอกขึ้นชั้นได้เร็วมากนะส่วนเก่งสยามนะคะ ก็ผ่านมวยมาน้อยกว่าสี่สิบครั้งเป็นมวยมาจากร้อยเอ็ดนะส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเป็นมวยขวามวยฝีมือเจอกับมวยขวามวยเข่าอาชีพนะคะก็บู๊ดุดันเจอกับเข่าดุดันครบเครื่องทั้งคู่นะคะคนหนึ่งซ้อมที่สิทธิ์บอลสกลอีกคนหนึ่งซ้อมที่เกียรติชัยนะ น้ำหนักปล่อยๆของมุมแดงเล็กกว่าหกสิบกิโลส่วนน้ำเงินหกสิบสามกิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงหนึ่งร้อยยี่สิบสามไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงเข่าในเหนียวดูอาวุธหนักแรง จังหวะเป็นรองนะกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดัน ก็เสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะคะเคยแพ้มาแต่แพ้เบียดเบียดแพ้เพราะราคาเอาเจ้าน้ำตาเดือดนะวันนั้นนะ ส่วนน้ำตาเดือดเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งชวนทะเลาะขวางหน้าแทงแรงดีสูงยาวปี๊ดเลยนะคะ สำหรับคู่นี้นะเคยเจอกันมาวันนั้นหนูมองว่าเก่งสยามมาแทนสู้ได้ดีนะคะแพ้ราคานะเบียดเสียดสูสีมากๆวันนี้ชอบไปที่เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลค่ะแต่ว่ารายการของเจ้าน้ำตาเดือดต่อเนื่องกว่านะคะเขาเว้นระยะ ห่างไปแบบว่าเจ้าน้ำตาเดือดชกสามครั้งเขาเพิ่งมาชกครั้งเดียวกับเจ้ามัจจุราชนะคะก็แล้วแต่ชอบหนูชอบไปที่เก่งสยามนะหนูมองว่า ความเก่าเขาความฉลาดเหลี่ยมเชิงมวยเขาสวยกว่านะคะน่าจะชนะนะไฟนี้ฟันธงค่ะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะสำหรับคลิปนี้นะก็ทำไว้ก่อนหนูกลัวหนูตื่นสายนะคะวันนี้ไม่มีมวยด้วยก็เลยพากไว้เลยนะคะคู่ที่หนึ่งมวยชอบ ก่อนช่างนะชอบไปที่เพชรชลธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะมองว่ารูปร่างช่วงชกพอๆกันแต่ว่าฟอร์มการชกดูดุดันนะมีวินาทีทองก็ออกได้ทั้งสองค่ะแล้วแต่ชอบเลยหนูชอบไปที่เพชรชลธารมวยเด็กก็ต้องเลือกเอาเลยนะคะและคู่สองชอบไปที่วันเฮงนะเคยเจอกันมาเสมอมานะคะคู่นี้หนูมองว่าวันเฮงน่าจะดูดีกว่าหนากว่านิดๆนะคะและคู่สามชอบมากๆชอบไปที่แหวนเพชรค่ะและคู่สี่เคยเจอกันมาแล้วไฟนี้หนูชอบที่เก่งสยามนะวันนั้นแพ้เพราะมาแทนแล้วก็แพ้เพราะราคาเอาน้ำตาเดือดนะไม่ได้แพ้อาวุธนะคะฟันธงค่ะ ขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ